ถ้าคุณแบบเพิ่งผ่านสถานการณ์นี้มาเหมือนคุณเพิ่งออกมาจากสนามรบอย่างเงี้ยเออคุณถูกแบบลากมาอยู่ข้างๆสนามรบแล้ว
อืม อืม
เราจะจัดการตัวเองยังไงได้ก่อนบ้างเนาะมันมีอยู่สาม
อืมอืม
step step แรกก็คือว่าอารมณ์ตรงนั้นเนี่ยมันคือความโศกเศร้าเสียใจ
อ่าฮะ
ซึ่งเราจะละเลยอารมณ์นี้ไปไม่ได้ ข้อที่สองเมื่อคุณจัดการกับอารมณ์เศร้าโศกจนคุณเริ่มมีพลังงานที่เป็นกลางแล้ว ถึงตอนนั้นนะคะคุณค่อยมาคลี่เหตุการณ์นั้นออกมา
เออเออ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่ฉันเจอมาเนี่ยมันกำลังจะให้บทเรียนอะไรกับฉันอยู่
เรียกว่าซูมเอาให้เห็นภาพใหญ่
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจบกับตัวเองว่าแล้วเราเอาไงต่อ คุณสามารถที่จะ list มาได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกเติมเต็มเนี่ยมันคือเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์นี้มายาวนาน
อืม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 
หลินกล้าพูดตรงนี้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่ทุกคนทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม คุณก็เติมเต็มได้ด้วยตัวเองเช่นกัน